ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้คุ้นเคยกับคำว่าไดโนเสาร์เป็นอย่างดี เมื่อไม่กี่วันก่อนผมไปค้นเจอแผ่นซีดีในวัยเด็ก
โดเรมอนตอน
โดราเอมอน The Movie ไดโนเสาร์ของโนบิตะ การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนเรื่องแรกๆที่ทำให้ผมรู้จักไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ของไดโนเสาร์เอ่ยนิสัยของมันกินพืชหรือว่ากินเนื้อร้องยีหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่านี่เป็นการ์ตูนขึ้นหิ้งนะครับที่ทำให้ผมรู้จักโลกของไดโนเสาร์แต่มีสิ่งหนึ่งที่อดคิดไม่ได้นะครับแทนที่โนบิตะจะเลี้ยงไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าพีสุเกะทำไมถึงไม่เลี้ยง T-Rex วะโอ้โหกว่าเยอะเลยรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูฉากโนบิตะเลี้ยง T-Rex จนเติบใหญ่แล้วสุดท้ายโนบิตะนะครับเออโดนแดกเข้าไปทั้งตัวต่อหน้าโดราเอมอนและผองเพื่อน
มึงก็เป็นเด็กกระโปโลคนนึงแหละโนบิตะ
<laughs> เรียบร้อยนะครับความฝันในวัยเด็กของคุณโดนทำลายต่อหน้าต่อตาเกิดมาตั้งนานในวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์กัน Dinosaur Battle Tycoon T-Rex Emoji This is it guys ได้เวลาทำภาครีเมคแล้วโดราเอมอนภาคใหม่ไดโนเสาร์ของมาคารอฟกูบอกไดโนเสาร์ของมาคารอฟไงไหนไดโนเสาร์ของผมอะไม่เห็นมีเลย นี่หรือเปล่า ไดโนเสาร์ตัวแรกของฉัน เฮ้ย สร้าง dropper ก่อน นี่หรือเปล่าไดโนเสาร์ตัวแรกของผม อันนี้ raptor ใช่ไหมเพราะว่าตัวมันเล็กเหมือนลูกไก่เอาละผมสร้าง upgrader คุณผู้ชมเพื่อที่เรานั้นจะได้ผลิตไข่ไดโนเสาร์ที่มีราคาแพงมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์หรอกมันเป็นอะไรกูก็ไม่รู้เออเออ โอ้ นั่นมันไดโนเสาร์ตัวจริงเสียงจริงคุณผู้ชมเฮ้ยเจ๋งว่ะเราสามารถไปออกล่าไดโนเสาร์ได้ไหมเฮ้ยมีเครื่องบินด้วย อะไรจะ cool ขนาดนี้วะอย่างที่บอกนะครับว่าเกมเกมนี้มันชื่อว่า Dinosaur Battle อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่าเกมนี้นั้นมัน พี วี พี กันได้และใช่ดูเหมือนสภาพว่ากูนั้นกำลังจะโดน พี วี พี ละอย่าพึ่งนะใจเย็นเรามาดีเรามาดีขอให้เรานั้นค่อยๆสร้างตัวก่อน โอเคเขาบินหนีไปแล้วนะครับ <gasps> คลังอาวุธ เยี่ยมไหนวะ เนี่ยเหรอ เฮ้ย ทำไมอาวุธมันล่องหนโอ้กว่าจะโผล่มาได้ แสดงว่าปิงท่าทางน่าจะเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยเฮ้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 ยมีปืน ปืนแต่ละกระบอกคือราคาแพงมากนะครับมีชุดเกราะด้วยแต่ถ้าเกิดผมนั้นเป็น วี ไอ พี ผมจะสามารถซื้อปืนใหญ่ได้เลยยังยังยังผมยังไม่ได้เป็น วี ไอ พี เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอยากจะรู้อันนี้มันคืออะไรวะ Asteroid Impact หลุมอุกกาบาตเหรอ loot โอเค เฮ้ย โอเค อย่างนั้นเรา loot เอาดีกว่า เพราะว่า loot เราได้เงินเยอะมาก <laughs> ผมว่าผมน่าจะไป loot เอาน่าจะดีกว่าคุณผู้ชม มันไกลไปไหนเนี่ย โอ้ มีไดโนเสาร์ war กันตรงกลาง ผมลากหัวไดโนเสาร์ระยะไกลได้ไหมไทเซราทอปเหรอมึงยิงระยะไกลยิงระยะไกล ผมไม่รู้ว่านี่เป็นไดโนเสาร์ใครนะครับ อืมอืมยิงระยะไกล <laughs> เอ้ยเว้ยนั่นอะไรนะ เฮ้ย อะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะแก เจ้าหมอนี่มัน ขี่ไดโนเสาร์ไล่กูคุณผู้ชม
Oh, shit.
แย่ละสภาพกูว่ากูโดนบูลลี่แน่เลย นี่อะไรเนี่ยตีน อืม ค้นพบฟอสซิลได้เงินโคตรน้อยปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมผมได้เงินน้อยมากและผมเองก็วิ่งแบบช้ามากๆด้วยผมควรที่จะมียานพาหนะอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยที่จะแบบไปไล่เก็บอุกกาบาตที่มันตกแล้วเรานั้นค่อยเอาเงินของเรามาอัพ tycoon อ๋อนี่คืออีหยัง Equip What เฮ้ย เราสามารถเลือกไดโนเสาร์ได้เหรอ นี่ไง T-Rex ฉันเลือก T-Rex แล้วฉันก็เลือกอะไรดีวะไทเซราทอปอันนี้เป็นทีมของผมนะครับคุณผู้ชม มันใส่ได้กี่ตัววะหลายตัวมากๆเลยมันอ่านว่าสปินโนหรือว่าสไปโนวะสไปโนซอรัสโอเคเอาประมาณนี้ในเมื่อเงินหายากขนาดนี้มันจบแล้วเพื่อนแกจะต้องเจอโค้ดฟรีที่ฉันนั้นไปหามาโอ้
Oh my God!
โหได้เยอะมาก
That's pretty good.
ลูกนี้กูก็ใช้โค้ดฟรีตั้งนานแล้วดิโอ้โหเป็นล้านนี่ดีว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าเงินตั้งต้นเอาล่ะผมจะใช้เงินก้อนนี้นะครับให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดซื้อเนอร์เซอรี่มาเราจำเป็นที่จะต้องซื้อแบบปืน submachine gun ซื้อเอาไว้ Equip What the heck เกมนี้เล่นมาตั้งนานยังไม่เห็นไดโนเสาร์ตัวแรกของผมเลย ผมควรทำยังไงดีเนี่ยรู้ว่าบางทีแค่ maybe แค่ maybe เราสร้าง gate ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ายังไงเป็นที่ที่ให้ไดโนเสาร์วิ่งเล่นเหมือนเป็นที่ train หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงห้าสิบ ดี เอ็น เอ เหรอ ว้าวไดโนเสาร์ตัวแรกของฉันไดโนเสาร์ตัวแรกของมาคารอฟขี่ได้ด้วยนะ ทำไปเล่นไปโอเคขี่ไม่ได้แล้วคอม lag เกินเน็ต lag เกินว่ะคุณผู้ชมโอ้โอ้กว่าจะขี่ได้โอ้ สุดเจ๋งเกมนี้เวลาคุณเล่นนี่คุณต้องแบบเอ่อปวดหัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเกมนี้นั้นมัน lag มากคือเกมเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใกล้ๆอ่ะมีน้อยมากคุณผู้ชม ping คุณจะสูงมากๆผมว่าผมรีบสร้างฐานของผมให้มันเสร็จๆไปดีกว่าสร้างฐานแบบ speedrun นะครับสร้าง gate โอเคสร้างของตกแต่ง นี่จะเป็นไดโนเสาร์ตัวต่อไปของผมผมเชื่ออย่างนั้น นี่ไง raptor โอ้ยไม่เลยไดโนเสาร์ที่รักฮิฮิฮิ รอก่อนนะขอรูทก่อน โอเค อย่างนั้นผมลองไปบุกตรงกลางดูดีไหมตรงกลางตรงนี้มันจะมีไดโนเสาร์ให้เราไปฟาร์มผมคิดว่าถ้าเราฟาร์มแล้วเราน่าจะได้เงินตรงนี้แล้วก็ได้ไอ้ ดี เอ็น เอ ตรงนี้มาด้วย โชคดีที่ไม่มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ เออกูมาแล้ว โจมตี Attack เอาไม่ใช่สิ นี่มันทีมกูคุณผู้ชมแล้วนี่ไดโนเสาร์ทีมใครแกเป็นทีมฝ่ายตรงข้ามไอ้หนุ่มน้อยตายซะ ห้ามมายุ่งตรงกลางเออนี่แหละกูจะทำ damage ได้คุณผู้ชมครับครึ่งนาทีสุดยอดมากเลยแล้วคราวนี้กูตีต่อไม่ได้แล้วนะตีต่อไม่ได้เออเออเออสรุปมึงตีกันไหมเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว เพื่อนบ้านมามึงจะเอาใช่ไหมกูอะหล่อเท่ มันฆ่าไดโนเสาร์ของผมคุณผู้ชมครับแล้วนี่อะไรเนี่ย ทำไมเขาดิ้นอยู่อย่างนั้นมีคนตายเหรอ กด repair คนอ๋อผมว่าเราน่าจะสามารถบุกบ้านคนอื่นได้เพราะว่า ตรงประตูตรงนี้นะครับมันมีเลือดด้วยเลือด ห้าพัน แสดงว่าเราบุกคนอื่นได้แต่ว่าเราอาจจะต้องมีปืนดีๆก่อนอย่างนั้นเราเอาปืนอันนี้มาเสียเงินซื้อเกราะด้วยดีกว่า นะครับเราจะเป็นที่ต้องมีเกราะเราจะได้อึดๆ equip ผมว่าเราเอาเงินของเราไปลงทุนกับไดโนเสาร์ดีกว่าอยากจะได้ T-Rex แล้วอะถ้าให้เดาตรงนี้น่าจะเป็นกรง T-Rex ได้โปรดเถอะขอร้อง จงเป็นกรง T-Rex เถอะเจ้าพวกนี้แม่งมันเอาไปสู้ใครไม่ได้ไทรเซอราทอป no ไม่เอาสิกูว่านี่แหละใช่แล้ว อะโลซอรัสไม่ใช่ เนี่ยไม่ใช่กูว่านี่แหละยังไงยังไงก็ใช่นะครับเพราะว่ากรงมันใหญ่มาก ใช่ไหมเอ่ยสไปโนซอรัสก็ไม่ใช่อยู่ดีแต่มันใช้ ดี เอ็น เอ แบบสูงมากเลยนะ อู้ตัวโคตรใหญ่ถ้าผมขี่ตัวนี้ไปบุกคนอื่นเขาอะคิดว่าได้ไหมเฮ้ยทำไมมันมันแหลกขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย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  นั่นใครอะ
แกไม่รอดแน่
ใครมาบุกบ้านกูอืมควรเลยควรเลยแบบนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ แกน่ะไม่มีสิทธิ์มาที่บ้านของฉัน กัด กัดงับเรียบร้อยไดโนเสาร์แกตายไปแล้วแกจงเป็นอาหารของไดโนเสาร์ฉันซะเถอะไม่ได้ว่ะ แล้วถ้าผมใช้ปืนแบบยิงลากหัวเขาอ้าวอ้าวอ้าว my god อ้าวอ้าว god เอาละแกมันจบแล้วเพื่อนกูว่านี่แหละใช่แล้วอันนี้ยังไงยังไงก็ใช่นะครับ T-Rex ของฉันของตกแต่ง สามหมื่นห้าพัน เรียบร้อย นี่ไงโอ้โหใช้ ดี เอ็น เอ สูงมากเกือบหมดตัว
สวัสดีครับ
อู้มาแล้วแป๊บหนึ่งผมว่าตัวนี้มันสามารถที่จะ modify แสนห้าเลยตัวนี้มัน modify ได้นี่เราสามารถแบบกลายพันธุ์ให้มันโหดกว่าเดิมได้นะครับเอาจริงๆคุณสามารถกลายพันธุ์มันได้ถ้าเกิดคุณเติมนะเนี่ยเป็นแบบในเวอร์ชั่นนี้ถ้าสมมุติผมเติม ในราคาสามร้อย Robux ผมจะได้ Dominus Rex หรือเปล่าอันนี้ผมอยากรู้โอเคผมซื้อไป กด E ตรงนี้ ไม่มีกูว่ากูโดนเกรียน นะครับเฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยไม่โดนนี่ไงอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเติมปุ๊บมันอยู่ตรงนี้เลยอะ modify ได้ไหมอะ
No.
ไม่ได้นะครับ modify ไม่ได้ ลองกด E ขี่ดูดิ เลือดเท่าไหร่วะ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย สัตว์เติมของฉันมาแล้วอันนี้นายเป็นทีมเราใช่เปล่าเพื่อนใช่ เขากำลังบวกกันตรงกลางนะครับ no no ถอยไปพวกแกกลัวบอกเลยของแท้ โหตัวนี้เลือด เจ็ดพันห้าร้อย เลือดพอๆกันเลยอะโจมตีได้ไหมเนี่ย เข้าไปทีละห้าร้อยนะครับเวลาเขาโจมตีเรามาแล้วเราทำ damage เขาเยอะไหมวะ ผมไม่รู้ว่ามัน lag กันจนแบบบางทีกูไม่สามารถที่จะดูได้ว่า เลือดมันมีเท่าไหร่ คือแบบ เน็ตคือไม่ไหวจริงๆว่ะการ พี วี พี มันอาจจะดูแห้งๆนิดนึงนะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเน็ตมันแป๊บนึง เดี๋ยวโชว์ให้ดูเฮ้ย ping ก็ไม่ได้เยอะนะเว้ยว่าแต่ทำไมมัน lag จังวะ ping ก็ไม่ได้เยอะมึงหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะ ของฉันเป็นไดโนเสาร์ระดับเทพนะเว้ยหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยพวกมึงจะมายึดตรงกลางไม่ได้นะ หยุดเลยหยุดเลยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เนี่ยเลย ป้อมปืนกันไดโนเสาร์ หมายความว่าไงอะห้ามคนบุกเข้ามาใกล้ๆเหรอวะชื่อก็บอกอยู่ Dinosaur Battle จริงไหม คุณผู้ชม เราลองไปบุกบ้านคนอื่นดูดีป่ะเพราะว่าตอนเนี้ยคนอื่นเขาสู้เราไม่ได้เพราะเรา pay to win นะครับถ้าเกิดเรามาตรงนี้ปุ๊บโอ้ยเขาแม่งยิงเขาแม่งยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไร ทำอะไรนะ attack attack มัน attack ทำอะไรของมึงเนี่ย เพื่อน attack มันเร็ว โอ้แม่ง ยืนค้างเฉยๆถ้าอย่างนี้เราอาจจะต้องใช้ปืนยิงระยะไกลยิงระยะไกลโอ้โอ้โอ้โหแม่งนอนเลย เอานอนเลย ถ้าเรายิงประตู อ้ากอ้ากโอ้แม่งโดน combo โดน combo เดี๋ยวแป๊บนึง แกอยู่ข้างบนนั่นแหละดีแล้ว คือมัน lag จนแบบบางที <laughs> มันจะไฟกันยังไงเนี่ยผมถามจริงโอ้ โอ้ no look at this คุณผู้ชม เขาเอาไดโนเสาร์จะมาแดกกูอะ อ่าฮะ อ่าฮะนายทำไมเราได้วะเหมือนไดโนเสาร์มันโจมตีคนไม่ได้นะจริงๆถ้าเกิดนายอยากจะแบบหนึ่งหนึ่งกับกูแกจะต้องลงไดโนเสาร์มาเพื่อนดูดิ แกจะทำอะไรกูได้วะดูดิคุณผู้ชมทำอะไรไม่ได้เลยยืนค้างอยู่อย่างนั้น เป็นการ พี วี พี ที่แบบกร่อยพอสมควร มางั้นมึงมาเจอกับกูดีกว่ามา ไดโนเสาร์สู้กับไดโนเสาร์ เอ้ามันก็ลงมาแล้วเนี่ยเห็นไหม reset ตัวละครหนีกูเลย สรุปความแหลกทำลายอรรถรสกูไปหมดเลยผมพยายามหาหลายห้องแล้วนะครับมันเป็นเหมือนกันทุกห้องคือแหลกเหมือนกันทุกห้องแต่เป็นเกมที่ดีมากถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเกมแนวนี้ก็ลองมาเล่นดูสนุกดีครับสนุกดี